ปิ่นขยับเข้าไปเตะขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายเอาละครับขยับเตะขวาครับปิ่นหมัดขวาขึ้นมาโยนยับซ้ายจากปิ่นครับแข้งขวาของนัทปิ่นเตะขวา ไม่ตีเข่าแม่ตีตายเลยนะครับแต่ตอนนี้เธอยังไม่ตีเข่าสาดแข้งยาวๆก่อนนะครับปิ่นเดินเข้าหานะครับตัวเล็กเดินเปิดเกมเข้าหาครับ ประเภทนักลงทุน
ติดตามสูตรเลยครับสูตรสำเร็จ มวยเสียเปรียบช่วงครับเนี่ยครับเตะขาต่อยหมัด โอ้โหแข้งมาส่วนแข้งครับแล้วก็ตั้งกระแพงขวางเอาไว้ครับหมอปิ่น
คู่ครับ เตะขาครับน้องนัท เตะขวาอีกทีหนึ่ง หมอปิ่นถึงตัวครับ พยายามจะใช้ลูกเบียดเสียดสีนะครับหมอปิ่นครับแม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตาม รถถังแล้วก็ คุณบอยท่าพระจันทร์สั่งให้น้องนัทเดินเข้าหาครับคือสาดแข้งยาวๆครับเนี่ยครับเตะขวาไปสูง หมอปิ่นโมโหโมโหครับว่าจะมาเตะก้านคอกันได้ยังไง
โอ้โหแข้งว่าเป็นคู่มวยคู่ที่ชกกันสนุกเลยนะครับสำหรับทางด้านหมอปิ่นและก็น้องนัทครับ
โอ้เตะขวาสวยครับหมอปิ่นแม่เตะขวาขึ้นแล้วต่อยขวาตามครับ โอ้ เสมอกันครับ
Ladies and gentlemen.